แดดยามบ่ายคล้อย ร้อนแรงสาดลงบนทุ่งอ้อยกว้างใหญ่ คมหนุ่มชาวไร่วัย 35 ปี กำลังขี่รถไถกลับบ้าน เสียงเครื่องยนต์สั่นก้องไปทั่วไร่ แต่แล้ว ปัง เสียงปืนไรเฟิลดังสนั่น กระสุนเจาะลงข้างล้อรถไถ ดินแตกกระจาย คมรีบกระโดดลงจากรถ ไถลตัวเข้าร่องอ้อยทันที หัวใจเต้นระรัว เขาเงยหน้ามองขึ้นไปบนเนิน เห็นเงาดำในชุดดำสามสี่คนกำลังเล็งปืนมาทางเขา เสียงตะโกนก้อง โผล่มาเถอะคม แกหนีไม่พ้นหรอก ที่ดินนี่ต้องเป็นของเสี่ยวันชัย คมกัดฟันแน่น เขารู้จักชื่อนี้ดี เสี่ยวันชัย เจ้าของโรงงานอ้อยในอำเภอ ผู้ใช้เงินกับอิทธิพล บีบชาวด้านขายที่ แต่ครอบครัวคมคือเพียงไม่กี่รายที่ไม่ยอมขาย แม้ต้องอยู่แบบจนๆ ก็ตาม เขาก้มลง คว้าพร้าเก่าของพ่อที่เหน็บไว้ข้างเอว แล้วคืบคลานไปตามแนวอ้อย เสียงฝีเท้าลูกน้องที่ถือปืนลูกซองดังใกล้เข้ามา กลิ่นหญ้าแห้งผสมกลิ่นดิน ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด จังหวะหนึ่ง คมพุ่งออกจากแนวอ้อย ฟันพร้าฟาดแขนคนร้าย ปืนหล่นลงพื้น เขากระแทกหน้าด้วยด้ามพร้า ร่างนั้นล้มทั้งยืน ลูกน้องอีกสองคนชี้ปืนมา แต่คมไวกว่า คว้าก้อนดินขว้างใส่ตา แล้ววิ่งซ่อนเข้าหลังเถียงนาไม้เก่า เสียงปืนดังตามมาเป็นระยะ ปังปัง เศษไม้แตกกระจาย คมหอบหายใจ หยิบลูกซองเก่าที่แขวนบนฝาเถียงนา ปืนที่พ่อเคยใช้ล่าสัตว์ และสั่งไว้ว่า ถ้าใครมารุกรานไร่นี้ อย่าให้มันกลับไปง่ายๆ เขาเงี่ยหูฟัง เสียงก้าวเท้าใกล้เข้ามา หนึ่ง สอง สาม ปัง คมเหนี่ยวไกทันที ร่างหนึ่งล้มลงท่ามกลางฝุ่นคน ลูกน้องที่เหลือร้องสบถถอยไป เสี่ยวันชัยที่ยืนอยู่ไกลๆ ชี้หน้าพร้อมตะโกนว่า คม แกมันบ้า คิดจะสู้กับข้าหรอ ที่ดินนี่อีกไม่นานก็เป็นของข้าอยู่ดี คมยืนหอบ เหงื่อไหลผสมเลือดที่แขน เสื้อเชิ้ตเปื้อนดิน แต่สายตาไม่หวั่นไหว ที่ดินผืนนี้ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น นอกจากครอบครัวข้า เขาตะโกนตอบเสียงดัง เสี่ยวันชัยสบถ ก่อนสั่งลูกน้องที่เหลือถอย รถกระบะสีดำพุ่งออกจากไร่ ท่ามกลางฝุ่นควันหนาทึบ ทิ้งความเงียบและกลิ่นปืนเอาไว้ คมทิ้งตัวลงนั่งบนพื้นอ้อย หอบหายใจแรง เสียงจักจั่นยามเย็นเริ่มดังขึ้นรอบๆ เขาแหงนมองท้องฟ้าแดงฉาน แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านปลายยอดอ้อย ไหวเอนในสายลม คำสัญญาของพ่อดังก้องในใจอีกครั้ง จำไว้คม ที่ดินผืนนี้คือเลือดเนื้อของเรา อย่าให้ใครมาพรากไปได้ แม้สงครามครั้งนี้จะเพิ่งเริ่มต้น แต่ในใจคมรู้แล้ว เขาจะยืนหยัดสู้ ไม่ว่าต้องแลกด้วยเลือด หรือแม้แต่ชีวิตก็ตาม